น้อมองค์มหาบารมีทั้งหมดทั้งสิ้นทรงเป็นประธาน ขอรูปทุกนามน้อมจิตน้อมใจกราบขอขมากรรม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ในทุกหมู่ทุกเหล่า
ในทุกหมู่ทุกเหล่า
ในทุกชั้นทุกภูมิ
ในทุกชั้นทุกภูมิ
ขอมอบกายถวายชีวิต
ขอมอบกายถวายชีวิต
ต่อองค์พุทธะ
ต่อองค์พุทธะ
ต่อความสว่างไสว
ต่อความสว่างไสว
และการมีส่วน
และการมีส่วน
ในการโปรดสรรพสัตว์
ในการโปรดสรรพสัตว์
ตามองค์มหาบารมี
ตามองค์มหาบารมี
ขอประกาศสละประกาศถอน
ขอประกาศสละประกาศถอน
สิ่งที่หลงตั้งเอา
สิ่งที่หลงตั้งเอา
ความหลงยึดติด
ความหลงยึดติด
ในบริวารทั้งหลาย
ในบริวารทั้งหลาย
ในสามีภรรยา
ในสามีภรรยา
ในบุตรธิดา
ในบุตรธิดา
ในทรัพย์สมบัติทั้งหลาย
ในทรัพย์สมบัติทั้งหลาย
ในที่อยู่อาศัย
ในที่อยู่อาศัย
ในทุกแว่นแคว้นดินแดน
ในทุกแว่นแคว้นดินแดน
ขอประกาศสละประกาศถอน
ขอประกาศสละประกาศถอน
คำมั่นสัญญา
คำมั่นสัญญา
ข้อผูกมัดทั้งหลาย
ข้อผูกมัดทั้งหลาย
ที่ยังเป็นพันธนาการ
ที่ยังเป็นพันธนาการ
ต่อบุคคลใดก็ตาม
ต่อบุคคลใดก็ตาม
แว่นแคว้นใดก็ตาม
แว่นแคว้นใดก็ตาม
สถานที่ใดก็ตาม
สถานที่ใดก็ตาม
ขอประกาศสละประกาศถอน
ขอประกาศสละประกาศถอน
การจองเวรจองกรรม
การจองเวรจองกรรม
ความอาฆาตพยาบาท
ความอาฆาตพยาบาท
ที่มีไว้
ที่มีไว้
ต่อบุคคลใดก็ตาม
ต่อบุคคลใดก็ตาม
ที่ตอกย้ำมา
ที่ตอกย้ำมา
ในทุกภพทุกชาติ
ในทุกภพทุกชาติ
และน้อมกราบขอขมากรรม
และน้อมกราบขอขมากรรม
ในกรรมอันใด
ในกรรมอันใด
ที่ได้เคยปฏิเสธ
ที่ได้เคยปฏิเสธ
จาบจ้วงล่วงเกิน
จาบจ้วงล่วงเกิน
หลงวิพากษ์วิจัยวิจารณ์
หลงวิพากษ์วิจัยวิจารณ์
ตำหนิติเตียน
ตำหนิติเตียน
ในพุทธวิสัย
ในพุทธวิสัย
แห่งองค์มหาบารมี
ในองค์มหาบารมี
แห่งองค์คุณพุทธะ
แห่งองค์คุณพุทธะ
หรือภาคส่วนทั้งหลาย
หรือภาคส่วนทั้งหลาย
แห่งองค์มหาบารมี
แห่งองค์มหาบารมี
พระโพธิสัตว์
พระโพธิสัตว์
พระมหาโพธิสัตว์
พระมหาโพธิสัตว์
สิ่งที่ได้เคยปฏิเสธ
สิ่งที่ได้เคยปฏิเสธ
ลังเลสงสัย
ลังเลสงสัย
ต่อการโปรดสรรพสัตว์
ต่อการโปรดสรรพสัตว์
ต่อการเสียสละ
ต่อการเสียสละ
ต่อการเกื้อกูล
ต่อการเกื้อกูล
แห่งองค์มหาบารมี
แห่งองค์มหาบารมี
เคยกีดกันขัดขวาง
เคยกีดกันขัดขวาง
สรรพสัตว์ทั้งหลาย
สรรพสัตว์ทั้งหลาย
ไม่ให้มีส่วน
ไม่ให้มีส่วน
ไม่ให้เข้าใกล้
ไม่ให้เข้าใกล้
องค์มหาบารมี
องค์มหาบารมี
กีดกันขัดขวาง
กีดกันขัดขวาง
ไม่ให้สดับรับฟัง
ไม่ให้สดับรับฟัง
ในพระสัจธรรม
ในพระสัจธรรม
แห่งองค์มหาบารมี
แห่งองค์มหาบารมี
หรือเคยขับไล่ไสส่ง
หรือเคยขับไล่ไสส่ง
เหล่านักบวชทั้งหลาย
เหล่านักบวชทั้งหลาย
ผู้มีอธิวาสนาบารมี
ผู้มีอธิวาสนาบารมี
และสรรพสัตว์ทั้งหลาย
และสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ออกจากองค์มหาบารมี
ออกจากองค์มหาบาร มี
กรรมหนึ่งกรรมใด
กรรมหนึ่งกรรมใด
ที่เหล่าข้าพเจ้า
ที่เหล่าข้าพเจ้า
ได้เบียดเบียน
ได้เบียดเบียน
กดขี่ข่มเหง
กดขี่ข่มเหง
ต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย
อาศัยวาสนาบารมี
อาศัยวาสนาบารมี
จากองค์มหาบารมี
จากองค์มหาบารมี
เอารัดเอาเปรียบ
เอารัดเอาเปรียบ
กอบโกยเอาผลประโยชน์
กอบโกยเอาผลประโยชน์
จากสรรพสัตว์ทั้งหลาย
จากสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ไม่ได้เป็นไป
ไม่ได้เป็นไป
ในการโปรดสรรพสัตว์
ในการโปรดสรรพสัตว์
ในการจบให้สรรพสัตว์
ในการจบให้สรรพสัตว์
ตามองค์มหาบารมี
ตามองค์มหาบารมี
กรรมทั้งหมดทั้งสิ้น
กรรมทั้งหมดทั้งสิ้น
ที่ไม่ตรงต่อองค์มหาบารมี
ที่ไม่ตรงต่อองค์มหาบารมี
ต่อสัจธรรมทั้งหลาย
ต่อสัจธรรมทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
น้อมกราบขอขมากรรม
น้อมกราบขอขมากรรม
ในทุกกรณีกรรม
ในทุกกรณีกรรม
ที่เคยดื้อดึงดื้อรั้น
ที่เคยดื้อดึงดื้อรั้น
เคยมีอคติ
เคยมีอคติ
มีความคิดขัดแย้ง
มีความคิดขัดแย้ง
มีความเห็นแตกต่าง
มีความเห็นแตกต่าง
จากองค์มหาบารมี
จากองค์มหาบารมี
จนก่อเกิดการสร้างกรรม
จนก่อเกิดการสร้างกรรม
ต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย
น้อมองค์มหาบารมี
น้อมองค์มหาบารมี
ทรงได้โปรดเมตตา
ทรงได้โปรดเมตตา
ยกโทษ
ยกโทษ
และอโหสิกรรม
และอโหสิกรรม
แก่เหล่าข้าพเจ้า
แก่เหล่าข้าพเจ้า
ในทุกหมู่ทุกเหล่า
ในทุกหมู่ทุกเหล่า
ในทุกชั้นทุกภูมิ
ในทุกชั้นทุกภูมิ
ด้วยเทอญ
ด้วยเถิด
อโหส
อโหิสิ
อโหส
อโหสิ
ิ อโหส
อโห สิ
ิ สูมันคล่องไหมคะ ไม่ยึดมันก็ทำไม่ยึดอยู่แล้วเอง ดังนั้นสิ่งที่เป็นกายก็ไม่ใช่สิ่งที่ยึดในตัวมันเองอยู่แล้วนามก็ไม่ใช่สิ่งที่ยึดในตัวมันเองอยู่แล้ว ดังนั้นเปลี่ยนสภาพเป็นแบบไหนในแต่ยุคสมัยในการอาศัยก็ไม่ใช่สิ่งที่ยึดติดอยู่แล้วเมื่ออาศัยแล้วก็ผ่านไป กรรมดีก็ผ่านไปกรรมไม่ดีก็ผ่านไปจะยึดมากขนาดไหนก็ผ่านไป จะมีองค์มหาบารมีมาจุติกี่พระองค์ก็ผ่านไป ดังนั้นการไร้ร่องรอยในการโปรดสรรพสัตว์สิ่งที่เห็นว่าเป็นร่องรอยอยู่นั้น จะเป็นองค์สถูปเจดีย์หรือบารมีใดๆที่องค์มหาบารมีประทานไว้แก่โลกธาตุสังสารวัฏ เป็นแค่สื่อในการโปรดสรรพสัตว์ตามยุคสมัยแค่นั้นเองแต่ไม่ใช่สิ่งที่ยึดติดได้หรือครอบครองได้ โดยเนื้อหาแห่งมหาสุญญตานิพพานความไม่ยึดติดทั้งหลายก็ให้สรุปสู่ความไม่ยึดติดเหมือนเหมือนกันไป เกื้อกูลตามองค์มหาบารมีไม่ใช่เกื้อกูลแบบสงเคราะห์เลี้ยงดูปูเสือให้สังสารวัฏอยู่ได้หรือสังสารวัฏจะเป็นแบบไหนก็ไม่เกี่ยวกับสังสารวัฏอยู่แล้วก็ให้เป็นมหาสุญญตานิพพานล้างสังสารวัฏเหมือนเหมือนกันไปตามองค์มหาบารมี แล้วจะไม่แค่เป็นผู้ตาม ไม่ใช่เป็นผู้ตาม แต่นี่เขาเรียกว่าจบตาม ให้ตามสละตาม แล้วสว่างไสวตามองค์คุณไปเหมือนเหมือนกันไปในการให้สังสารวัฏ จะไม่ลังเลต่อองค์มหาบารมี จะไม่เคยคิดลังเลต่อการเสียสละและการโปรดสรรพสัตว์ในพุทธวิสัยแห่งองค์มหาบารมี จะทำให้ห่างไกลจากองค์คุณ เมื่อคิดเห็นไม่เห็นด้วยต่อการสละแม้แต่เล็กน้อย แม้ขณะจิตใดก็จะวนเวียนอยู่ในอารมณ์กรรมแบบนี้อยู่เรื่อยๆดังนั้นก็ให้สมุเฉทตามองค์คุณโดยการจบเป็นแบบอย่างนั่นแหละ จบให้กับสังสารวัฏนั่นแหละ มันก็ถึงจะจบในตัวมันเองเป็น สิ่งใดที่ยังไม่หมดจิตหมดใจต่อองค์มหาบารมี ยังลังเลสงสัยในภาคส่วนใดๆแห่งองค์มหาบารมีจนก่อเกิดการมากมาย และนำพาลูกหลานบริวารให้ปฏิเสธองค์มหาบารมีปฏิเสธต่อสัจธรรม หลีกเล้นออกองค์มหาบารมี จนเกิดเป็นเหตุแห่งกรรมปิดกั้นโอกาสต่อสังสารวัฏไม่ให้สว่างไสวทั้งหลาย ทุกกรณีกรรมอโหส
อโหสิ
ิ อโหส
อโหสิ
ิ อโหสิ
อโหสิ